สวัสดีครับผมพบกับ Samurai Thailand อีกแล้วนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมก็จะขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมผมชื่อกรณ์นะครับผมเป็นแอดมินเพจ Samurai Thailand นะครับผมแล้วก็เป็นเจ้าของร้าน Samurai Thailand ด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมี มี ของแนะนำนะครับผมส่วนมากจะเป็นชุด ซึบะแล้วก็ชุด fitting นะครับเป็นของคาตานะนะครับเนาะ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาทำความรู้จักของอ พวกชุด fitting ก่อนนะครับผมว่ามีส่วนไหนบ้างนะครับผม โอเคครับอย่างแรกนะครับอย่างแรกก็จะเป็นด้ามจับนะครับเนาะด้ามจับเขาจะเรียกว่าซึกะนะครับผมซึกะนะครับส่วนของด้ามจับจะมีส่วนประกอบนะครับหนึ่งนะครับ จะเป็นหนังกระเบนนะครับผมจะเป็นหนังกระเบนนะครับส่วนมากเขาจะใช้เป็นหนังกระเบนแท้นะครับเนาะแต่ตัวนี้เป็นหนังกระเบนเทียมนะครับ โอเคครับแล้วก็จะมีผ้าพันด้ามจับนะครับเขาจะเรียกว่าอิโตะนะครับผม เนาะ จะใช้พันด้ามจับนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นของแต่งนะครับ เป็นเครื่องประดับนะครับผมเขาเรียกว่าเมนุกินะครับผม เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้เขาจะเรียกว่าฟูชินะครับ ครับเนาะฟูชินะครับแล้วก็มีตัวกันท้ายฝักท้ายด้ามจับนะครับจะเรียกว่าคาชิระนะครับผม เนาะโอเคครับแล้วก็ส่วนของ อ่าชุด ชุดซึบะนะครับก็จะมีนี่ครับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าซึบะนะครับเป็นกระบังมือนะครับผมเอาไว้ต่อจากตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเชปะนะครับผม หรือว่าแผ่นรองนะครับจะเป็นรองตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ ใส่ซึบะต่อนะครับแบบนี้นะครับเนาะ แล้วก็จะมีฮาบากิอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ครับเนาะเป็นฮาบากินะครับต่อจากตัวนี้นะครับ โอเคครับแล้วก็จะเป็นใบดาบขึ้นมาเนาะ โอเคครับ ตัวนี้คง รู้จักแล้วนะครับผมว่าส่วนส่วนไหนเขาเรียกว่าอะไรบ้างนะครับผม เนาะตัวนี้ซึบะนะครับ ซึบะนะครับผม ฮาบากิ ตัวนี้ฮาบากินะครับ ฮาบากินะครับเนาะคือคอดาบนะครับ เซปะนะครับเซปะนะครับเนาะแผ่นรองนะครับ ก็ เมนุกินะครับเมนุกิจะมีสองตัวนะครับผม เป็นเครื่องประดับด้ามจับนะครับเนาะ ฟูชินะครับ เนาะ ตัวนี้นะครับฟูชินะครับนี่ นี่ครับเอาไว้ลองอด้ามจับแบบนี้นะครับ ไม่ให้ด้ามจับแตกนะครับเนาะ ฟูชินะครับ ก็ คาชิระนะครับผม เป็นตัวท้ายด้ามจับนะครับ แบบนี้นะครับเนาะคาชิระเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ เนาะเอาใส่ด้ามจับตัวท้ายนะครับเนาะ โอเคครับต่อไปนะครับต่อไปผมจะมาบอกอชุด ชุด fitting ชุดซึบะนะครับส่วนที่เป็นทองเหลืองกับเป็นงานอลอยนะครับจะมีข้อแตกต่างกันนะครับผม ดูจากฮาบากิก่อนนะครับฮาบากิตัวนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับ เป็นงานทองเหลืองนะครับเนาะเห็นไหมครับ จะดูแข็งแรงจะดูดักแน่นกว่านะครับเนาะตัวนี้จะเป็นงานอลอยนะครับเห็นไหมครับ น้ำหนักจะต่างกันนะครับอลอยจะเบานะครับส่วนเป็นทองเหลืองจะหนักนะครับเนาะ ดูงานอลอยนะครับงานอลอยจะไม่ค่อยดูจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เนาะ ค่อนข้างที่จะแตกง่ายนิดนึงนะครับอลอยนะครับเนาะแต่ก็ใช้ได้นะครับราคาถูกนะครับ ฮาบากิทองเหลืองก็จะแพงกว่านะครับสามร้อยกว่าบาทเนาะส่วนตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาทนะครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับต่อไปจะมาดูเป็นอ่า เป็นพวก คาชิระกับฟูชินะครับตัวนี้จะเป็นงานอลอยนะครับ เห็นไหมครับงานอลอยก็จะดูเบาๆนะครับดูเบาๆนะครับเนาะ นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดก็จะแตกแตกต่างกันนะครับผมความละเอียดของอ่าลายสินค้าพวกเป็นลาย พวกนี้มันก็จะแตกต่างกันนะครับเห็นไหมครับ เนาะ ของราคาแพงกับของราคาถูกนะครับเนาะแต่ก็ถือว่าพอใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใครมีงบน้อยก็จัดแบบเป็นอลอยนะครับแบบนี้คู่ละหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นชุดนะครับ เนาะ โอเคต่อไปก็จะมาดูเป็นเมนูกินะครับ เมนูกิเทียบกับงานอลอยกับทองเหลืองนะครับ เนาะ ตัวนี้ตัวนี้เป็นงานอลอยนะครับเห็นไหมครับ เป็นงานอลอยนะครับ เป็นงานอลอยนะครับเนาะตัวนี้ทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ทองเหลืองนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้งานทองเหลืองนะครับเนาะงานทองเหลืองงานทองเหลืองงานทองเหลืองงานอลอยนะครับผม ดูความแตกต่างนะครับ โอเคแล้วคุณจะรู้นะครับว่างานทองเหลืองทำไมถึงแพงนะครับผม แบบนี้นะครับเนาะ โอเคครับ ต่อไปนะครับต่อไปดูซึบะนะครับ ดูงานซึบะนะครับ ตัวนี้งานซึบะนะครับเป็นงานอลอยนะครับเนาะ มันก็จะดูอ่าเบาๆนิดนึงนะครับ นะครับ แล้วดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงานทองเหลืองนะครับ ดูนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ ดูความแตกต่างของลายนะครับ ครับ งานทองเหลืองนะครับ นี่งานอลลอยนะครับเนาะ โอเค นะครับ คุณจะรู้ว่าราคาทำไมถึงแพงนะครับ งานงาน งานความละเอียดมันแตกต่างกันนะครับเนาะ และวัสดุคนละอย่างนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้งานทองเหลืองนะครับผมทางร้านก็จะมีอยู่สี่ชุดนะครับผม ตัวนี้ตอนแรกชุดนี้ผมเอามาสาม สามชุดนะครับ เหลือชุดเดียวแล้วนะครับผม เนาะจะเป็นชุดเป็นดอกไม้นะครับ เป็นลายดอกไม้นะครับเนาะ แบบนี้นะครับ และตัวนี้จะเป็นลายกุ้งนะครับผม กุ้งของอ่า ญี่ปุ่นจะมีความหมายนะครับผม ไปเปิดอ่านดูได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลาย ปีศาจนะครับผม เป็นลายปีศาจนะครับเนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นลายคลื่นนะครับ เป็นลายน้ำ เป็นลายคลื่นญี่ปุ่นนะครับผม โอเค ตอนนี้ชุดพวกนี้จะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเนาะ ชุดทองเหลืองเกรดดีนะครับ งานคุณภาพนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ส่วน ซึบะอลอยนะครับ ชิ้นละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ชิ้นละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม แล้วก็ ฮาบากิ ฮาบากิอลอยจะชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นทองเหลืองจะราคาชิ้นละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม เนาะ ส่วนเชปะ เชปะอ่า คู่ละ เก้าสิบ นะครับ เนาะ แล้วก็ เป็นฟูชิกับคาชิระอลอยนะครับ จะคู่ละ เก้าสิบ บาท เอ้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม นะครับเนาะ ส่วนเมนุกิจะคู่ละ เก้าสิบ บาทนะครับ ตามนี้นะครับผม ส่วนของแต่งก็จะอยู่ในตู้นี้นะครับผม ชมกันได้นะครับ จะมีหลากหลายแบบนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตอนนี้เนาะ จะมีแบบตัวเล็กก็มีนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเล็กนะครับเนาะ เอาไว้ใส่กับพวกเป็นขนาดทันโตะนะครับ จะสวยมากเลยนะครับ ตัวเล็ก เนาะ ส่วนตัวใหญ่ก็จะมีหลายลายนะครับ จะมีเป็นเหล็กก็มีนะครับ เป็นเหล็กส่วนมากก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับเนาะ เป็นเหล็กเนาะ สีดำแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับ ส่วนอลลอยก็จะเป็นมีแบบลายนะครับ เหล็กก็จะเรียบๆนะครับ ลายไม่เยอะ ใครที่ชอบแบบเรียบๆก็เอาเป็นเหล็กนะครับ ใครที่ชอบแบบลวดลายสวยงามก็เอาเป็นอลลอยได้นะครับ ชิ้นละสามร้อยห้าสิบบาทเองนะครับผม เนาะ ใครที่อยากได้เป็นชุดก็สามารถ บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดเป็นชุดให้เนาะ เอาไปเปลี่ยนเองได้เลยนะครับผม แค่ ถอดด้ามจับออกมานะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับ ตอกหมุดนะครับ ตอกหมุดออกนะครับ ด้ามจับเราจะมีหมุดสองตัวเนาะ จะมีตรงนี้กับตรงประมาณตรงนี้นะครับ สองตัว มีหมุดไม้ไผ่อยู่สองตัวนะครับ ตอกหมุดออกนะครับผม ถอดด้ามจับออกนะครับ แล้วก็ แกะ เชือกด้ามจับนะครับ แกะออกนะครับ แล้วก็เอา ตัวท้ายด้ามจับออกนะครับผมเนาะแล้วก็ใส่ใหม่ได้เลยนะครับผมเอา ซึบะใส่นะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนของใหม่ใส่ได้เลยพันด้ามจับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผมอย่าลืมใส่เมนุกิด้วยนะครับผมเนาะเมนุกินะครับ มานี้เนาะ โอเคมันจะมีเมนุเมนุกิสองตัวนะครับใส่สลับแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับ โอเคเนาะก็จะประมาณนี้ง่ายๆนะครับ ส่วนถ้าเปลี่ยนฮาบากิด้วยหรือว่าซึบะมัน มันใหญ่กว่าของปกตินะครับรูมันอาจจะเคลื่อนนิดนึงนะครับมีข้อแนะนำให้คือ อ่าตัด ตัดตรงด้ามจับตรงนี้นะครับ ตัดนิดนึงนะครับเนาะ ตัดออกนิดนึงนะครับให้ วัดก่อนนะครับวัดก่อนตัดนะครับเนาะมันก็จะใส่จับใส่ เหมาะพอดีเลยนะครับโอเคผมผมคนเหนือนะครับผมพูดไทยไม่ค่อยคล่อง <laughs> โอเคครับมันก็จะพอดีนะครับรูมันก็จะพอดีนะครับแต่ถ้ารูมันยังไม่พอดีนะครับผม ก็ตัดออกอีกนะครับวัดวัดตัดตัดจนรูมันพอดีนะครับ คือส่วนมาก ซึบะขนาดมันจะไม่เท่ากันนะครับเห็นไหมครับ มันจะเล็กจะใหญ่นิดนึงนะครับเนาะ มันเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยนะครับตรงรูมันด้วยนะครับเนี่ย บางทีความหนาตรงรูมันก็อาจจะหนากว่ากันนะครับ เรารูมันเลยขยับเนาะเราก็ต้องแต่งมันนิดนึงนะครับผมแต่รับรองว่าใส่ได้ทุกอย่างทุกเล่มนะครับผม โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะเป็นของแต่งนะครับส่วนของแต่งอื่นๆที่ในร้านนะครับก็มีเยอะแยะเลยนะครับอย่างจะเป็นหนังกระเบนแท้นะครับผมหนังกระเบนแท้เนาะ เอาไว้เปลี่ยนตรงด้ามจับแบบนี้นะครับเนาะเป็นหนังกระเบนแท้จะมีหลายสีมากเลยนะครับประมาณ ห้าหก สีนะครับผมที่เราวัดขนาดแล้วก็ตัดย้อมสีให้คุณแล้วเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับแล้วก็จะมีเป็นผ้าพันด้ามจับนะครับเป็นผ้าพันฝักดาบนะครับผมชุดแต่งทาชินะครับผมมีของแต่งเยอะแยะเลยนะครับผมที่ร้านนะครับเนาะ โอเคครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับผมอยากได้แบบไหนนะครับหรือว่าจะ ส่งดาบมาให้ทางร้านแต่งให้ก็ได้นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ผมจะขอตัวลาไปก่อนนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับคนที่ชอบคลิปของ Samurai Thailand ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ